สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนามปากกาตุ๊กตาหมีน่ารักที่จะพาคุณไปผจญภัยในโลกแห่งจินตนาการ และในตอนนี้ขอเชิญรับฟัง หวานล้ำข้ามมิติ บทที่หนึ่งร้อยสามไพรพฤกษาสงครามรสานิยายแฟนตาซีเรื่องเยี่ยม ก่อนเริ่มฟังถ้าคุณชอบนิยายแนวนี้และไม่อยากพลาดทุกการเดินทางฝากกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องนี้ไว้ได้เลยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้ตุ๊กตาหมีน่ารักที่พร้อมเสิร์ฟความสนุกให้คุณถึงที่ค่ะถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ มานิดที่เคยคิดเสมอว่าเรื่องที่เขาเป็นนักเขียนจะไม่มีผู้ใดล่วงรู้แต่เรื่องหากลับเป็นเช่นนั้นไหม เหมันโน้มตัวมาข้างหน้าและถามขึ้นมา ไฟไหม้ที่สะพานสาและไม่สามารถดับไฟได้ง่ายเป็นเพราะฝีมือของท่านมานิตใช่ไหมชายชราถามด้วยน้ำเสียงเย็นชาเขาเริ่มคาดเดาบางอย่างได้ถ้าดูจากเหตุการณ์ทั้งหมดเป็นไปได้ว่าเขาและตระกูลลมทุรสอคงเป็นบันไดให้ตัวเอกเหยียบย่ำขึ้นไปเพราะฉะนั้นนักเขียนจะไม่ยอมให้ชีวิตของพวกเขาราบรื่นเป็นแน่เท มานิตที่เจอเสียงเย็นชาของเหมันจู่โจมกระทันหันก็ตัวสั่นทันทีด้วยความหวาดกลัวเขาไม่เคยเจอการกดดันและบีบเค้นอารมณ์แบบนี้เลยอาชีพในโลกเดิมเป็นเพียงนักเขียนที่นิยายขายไม่ค่อยออกหลายเรื่องเรื่องสุดท้ายที่เขาเพิ่งแต่งจนจบก่อนจะมาที่นี้คือ ไพรพฤกษาสงครามรสา นิยายแฟนตาซีโทน dark ชิงไหวชิงพริบโดยมีเนื้อเรื่องดังนี้มีชายคนหนึ่งชื่อว่าเอกทศอดีตเซลแมนขายเกลือที่ยอดขายสูงที่สุดในบริษัทหลังอ่านนิยายแฟนตาซีเรื่องหนึ่งจบและบังเอิญดันถูกรถบรรทุกชนจนทะลุมิติมายังดาวไพรพฤกษาที่เหมือนนิยายแฟนตาซีที่เขาเพิ่งอ่านจบ เอกทศที่ช่วงแรกยังปรับตัวไม่ได้ต่างถูกทุกคนมองว่าเป็นคนบ้าและสติไม่ดี กว่าเอกทศจะปรับตัวได้ก็ต้องใช้เวลาและแน่นอนด้วยนิสัยเซลแมนยอดขายอันดับหนึ่งของบริษัทเขามีความทะเยอทะยานอยากเป็นที่หนึ่งดั่งเดิมเพราะฉะนั้นเขาค่อยๆพินิจพิจารณานิยายแฟนตาซีที่เขาอ่านจบช้าๆในความทรงจำของตัวเองก่อนจะพบจุดสำคัญอย่างหนึ่งคือ ดาวไพรพฤกษาแห่งนี้มีความแตกต่างระหว่างเมืองอรุณานครและธุลีดินราวฟ้ากับเหว หลังจากนั้นความคิดของเขาสว่างวาบขึ้นมาทันที ถ้าเขาหาอะไรบางอย่างที่ทำให้ทั้งสองเมืองจำเป็นต้องใช้และคอยควบคุมพวกเขาอย่างช้าๆจนควบคุมได้ทั้งหมดจากนั้นอำนาจและเงินตราทั้งหมดจะตกอยู่ในกำมือของเขาเพียงผู้เดียว หลังคิดไปคิดมาเขาก็นึกถึงเกลือที่ให้รสเค็มถ้าทำให้สิ่งเหล่านี้จำเป็นต้องใช้ทั้งสองเมืองจนขาดไม่ได้อีกต่อไป ยิ่งจำเป็นมากเท่าไหร่ยิ่งดี จากนั้นชายทะลุมิติผู้นี้คอยวางแผนอย่างช้าๆจนก้าวขึ้นมาเป็นหัวหน้าตระกูลสิงหาวุธและค่อยๆแทรกซึมคนของตนเข้าไปในตระกูลต่างๆที่ควบคุมเมืองทั้งสองรวมทั้งสะพานสาและสภากลางอย่างช้าๆจนไม่ผิดสังเกต สุดท้ายเขาจะได้ครอบครองดาวไพรพฤกษาแห่งนี้อย่างเบ็ดเสร็จแต่ระหว่างนี้เขาจะเจอกับตัวร้ายมาขัดขวางแผนการของเขาซึ่งมาจากตระกูลลมทุรสอและอรุณกาหลายครั้งที่เอกทศเกือบพ่ายแพ้แต่กลับมาได้ตลอด จนสุดท้ายสองตระกูลตัวร้ายล่มสลายเหลือเพียงตระกูลสิงหาวุธเพียงตระกูลเดียวที่ถือครองอำนาจทั้งหมด มานิตที่กำลังคิดถึงนิยายที่เขาแต่งอยู่นั้นก็ได้ยินเสียงทุบโต๊ะดังขึ้นมากลับมาเผชิญหน้ากับเหมันที่กำมืออยู่บนโต๊ะ ตอบมาเหมันพูดห้วนเขาต้องการคำตอบเรื่องนี้ นักเขียนที่เขียนโลกใบนี้ขึ้นมาเพิ่งรู้สึกตัวว่าเขาคือพระเจ้าผู้สร้างโลกนี้ทำไมเขาต้องกลัวภาษาตัวละครตัวร้ายที่สักวันต้องตายอย่างเหมันด้วยล่ะเขาก็เปลี่ยนจากสุภาพบนหวาดกลัวเป็นสีหน้ายียวนกวนประสาทอีกฝ่าย ใช่แล้วจะทำไมไม่ใช่และจะทำไมอย่างไรเรื่องนี้ก็แต่งจบแล้วไม่มีวันเปลี่ยนตอนจบได้อีกต่อไปมานิดกล่าวอย่างเย้ยหยัน เหมันที่ฟังมาถึงตรงนี้ก็ผุดขึ้นมายืนก่อนจะยิ้มเย็น ดีจำคำพูดของตัวเองไว้ให้ดีพูดจบเหมันก็หมุนตัวเดินออกไปจากห้องทำงานของมานิตทันที ส่วนพลวัตรีบก้าวเท้าตามประธานสะพานสายอย่างไม่ห่างในจังหวะปิดประตูห้องทำงานเขาหันกลับไปมองท่านมานิตอีกครั้งก็เห็นอีกฝ่ายหัวเราะราวกับคนบ้าทำเอาเขาขนลุกไปหมดน่ากลัวอย่างยิ่ง พลวัตที่เดินตามเหมันไปอดไม่ได้จะถามขึ้นมา ท่านประธานครับแล้วเรื่องที่ทำการชั่วคราวของสะพานสาเราจะยังตั้งอยู่ที่เมืองธุลีดินไหมครับ เหมันเงียบไปพักหนึ่งก่อนจะตอบว่า อยู่ซิทำไมเราไม่อยู่ตอนนี้เราควรอยู่ที่นี้ถึงจะปลอดภัยสุด พลวัตที่ได้ยินคำตอบแบบนี้ได้แต่เกาหัวด้วยความงงคือบางครั้งเขาก็ตามความคิดของท่านลุงเหมันไม่ทันเหมือนกัน ตัดภาพมาอีกมุมหนึ่งของเมืองธุลีดินบ้านสามพี่น้องที่ตอนนี้ทุกคนต่างมีทุเรียนอยู่ในมือ อร่อยหอมหวานมันต้นไม้ที่กำลังกินทุเรียนเม็ดที่สองพูดขึ้นมา ใช่เห็นด้วยของดีเลยนะเนี่ยคิดว่าเราควรย้ายสำนักพืชศาสตร์มาที่นี้เลยดีไหมผอ.ประดิพัฒน์ที่กำลังกัดทุเรียนพูดขึ้นมาบ้าง อีกด้านไม่ไกลจากกลุ่มสำนักพืชศาสตร์ที่พากันนั่งกันกินทุเรียนกันอย่างอร็ดอร่อย มีอีกกลุ่มหนึ่งกำลังนั่งทานทุเรียนอยู่เช่นกันสมาชิกในกลุ่มคือสามพี่น้องเด็กน้อยกุมภาเหล่าบอดี้การ์ดราชพฤกษ์และเรนกำลังนั่งกินทุเรียนอย่างอร็ดอร่อยไม่แพ้กลุ่มสำนักพืชศาสตร์ ผมอยากเอาไปฝากท่านปู่จังเลยครับพี่ปีบคนสวยเด็กชายกุมภาใช้ดวงตากลมโตมองกาสลองด้วยสายตาหมาน้อยอ้อนเจ้าของ ได้สิจะเดี๋ยวพี่จัดการให้กาสลองที่เอ็นดูเด็กชายตัวน้อยอยู่แล้วพยักหน้าทันที ราชพฤกษ์เห็นมีเด็กชายมาแย่งความสนใจจากกาสลองก็ยอมไม่ได้ ปีบครับทุเรียนอร่อยมากพี่ขอมากินที่นี้เรื่อยๆได้ไหมครับชายหนุ่มใช้สายตาหมาน้อยอ้อนกาสลองเหมือนกันใช่ว่ามีแต่เด็กทำเป็นผู้ใหญ่ก็ทำเป็นเหมือนกัน กาสลองได้แต่ยิ้มและส่ายหัวด้วยความเอ็นดูที่วันหนึ่งเจ้าเมืองอรุณานครจะทำตัวเด็กๆเป็นเหมือนกัน ได้เข้ามาเลยหญิงสาวยิ้มบางๆให้ชายหนุ่มทำเอาราชพฤกษ์อยากอยู่ที่นี้ตลอดไปคอยมองรอยยิ้มหวานๆแบบนี้คงจะดี เรนที่นั่งทานเงียบๆก็สะกิดเรียกเจ้านายอย่างราชพฤกษ์ขึ้นมา นายท่านครับถึงเวลานัดเจอกับประธานสะพานสาแล้วครับผู้ช่วยหนุ่มเตือน ราชพฤกษ์ได้แต่ถอนหายใจหมดเวลาแล้วเขายังจำเป็นต้องไปทำงานก่อน พี่ขอตัวก่อนนะครับปีบก่อนกลับเมืองอรุณานครพี่จะแวะมาหาใหม่ชายหนุ่มพูดจบก็ลุกขึ้นมองหญิงสาวด้วยสายตาอาลัยอาวรณ์ก่อนจะเดินจากไปขึ้นรถบินหน้าบ้านสามพี่น้องอย่างจำใจ สักพักหนึ่งกุมภาเด็กชายตัวน้อยเริ่มง่วงนอนได้บอดี้การ์ดตระกูลมัทุรสที่มาด้วยอุ้มไปนอนพักในบ้านส่วนบอดี้การ์ดคนอื่นก่อนหน้านี้แยกย้ายกันไปทำหน้าที่ตอนนี้เหลือเพียงสามพี่น้องแล้วเท่านั้น กาสลองที่มองรอบๆเห็นว่าไม่มีใครและไม่มีเอตามมาด้วย ก็ถามขึ้นมาด้วยน้ำเสียงลึกลับบางอย่าง ในคืนนั้นรู้สึกถึงการสั่นไหวที่ทรงพลังไหม ถ้าคุณหลงใหลในเสียงหวานๆของ เอ ไอ เปรมวดีและต้องการติดตามเรื่องราวของพวกเขาอย่างต่อเนื่องอย่าลืมกดปุ่ม Subscribe ติดตาม และกดไลค์คลิปนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้ตุ๊กตาหมีน่ารักแต่งนิยายคุณภาพและให้เราสามารถสร้างสรรค์นิยายเสียงสนุกๆแบบนี้มาเสิร์ฟคุณเป็นคนแรกในตอนหน้าแล้วพบกันใหม่ในบทต่อไปสวัสดีค่ะ